มาที่หุ้นเด่นกันบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเลือกตัวลงเยอะ นะขออนุญาตเลือกเลือกตัวลงเยอะเลยนะครับ เอ่อเสียดายว่าวันนี้ ceiling มัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิด ceiling สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> ไม่แน่นะ <laughs> ไม่แน่ว่าอาจจะถึงได้เพราะว่าลงมาสี่วันเนี่ยเกินเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะก็คือ AMATA นะครับแนะนำเก็งกำไรนะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า strong buy นะสำหรับมุมมองของผมนะแนะนำเป็นเก็งกำไรเพราะว่าที่ลงมาหนักๆเนี่ยช่วงสี่วันล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวไปดูกราฟกันก่อน ก็คือลงมาตั้งแต่เรื่องของเอ่อภาษีทรัมป์นะครับลงมาตั้งแต่วันที่สาม นะทรัมป์เขาประกาศวันที่สองใช่ไหมพี่ต่าย ก็ลงมาตั้งแต่วันที่สามเลยสามแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยฮะลงจากระดับ ยี่สิบเอ็ดบาทอะ ลงมาสิบสองบาทนะ คือลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนาะ ลงมาค่อนข้างแรงมากเพราะว่า คือภาษีทรัมป์เนี่ยมันไม่ได้กระทบแบบ นิคมแบบตรงๆนะแต่มันกระทบในแง่ว่า ตอนแรกที่เราคาดหวังกันว่าเอ้ยถ้าทรัมป์เก็บภาษีจีนเยอะเนี่ยอาจจะเห็นการย้ายฐาน relocation มายังอาเซียน ซึ่ง AMATA เนี่ยก็มีนิคมที่ไทยที่เวียดนามแล้วก็น่าจะมีที่ลาวด้วยถูกไหมฮะ แล้วดันว่าประเทศเนี้ยนะครับไทยเวียดนามลาวเนี่ยโดนภาษีกันระดับแบบไทยโดนสามสิบหก เวียดนามโดนสี่สิบกว่าอย่างเงี้ยลาวโดนสี่สิบกว่าอย่างเงี้ย คือไม่ว่าจีนจะย้ายไปไหนเนี่ยก็จะโดนภาษี สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนิคมถึงลงก็คือ เอ่อความคาดหวังที่ว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการย้ายฐานเนี่ย มันอาจจะหายไปในระยะยาวได้ นะครับแล้วก็อาจจะกระทบกับเศรษฐกิจ ด้วยว่าโอ้โหถ้าเศรษฐกิจโลกมัน down มัน recession เนี่ยในแง่ของการลงทุนใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ delay ออกไปหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ AMATA เนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างแรง ดังนั้นพอ tariff เนี่ย มีการ revise กลับนะจากสามสิบหกมาเหลือสิบเนี่ย ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างกลับมาปกตินะเพียงแต่ว่ามันจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับกับราคาหุ้นที่มันลงแรงมากเกินไปจน oversold มากๆเนี่ยน่าจะต้องมีการดีดกลับนะย้ำว่าเป็นการ rebound นะสำหรับตัว AMATA นะครับในขณะที่กำไรเนี่ยปีนี้เนี่ย พี่ปุ๋ยคาดการณ์อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านนะฮะกำไรปี สองพันยี่สิบห้า สองพันแปดร้อย ล้าน backlog สิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้าน นะครับ คาดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะมีการรับรู้ได้ในปีนี้ก็คือประมาณสัก หมื่นล้านเนี่ย น่าจะรับรู้ในปีนี้ซึ่งน่าจะ secure หรือว่าคิดเป็นประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีของประมาณการทั้งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า secure ไประดับหนึ่งนะ ดังนั้นยังไม่ได้มีการขยับประมาณการกำไรอะไรนะครับยังอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ พี อี ตอนนี้ก็ เท่ากับ property เลย AMATA จริงๆก็อยู่ในกลุ่ม property เนาะ ก็ตอนนี้ <laughs> พี อี เท่า property เลยคือ ห้า เท่านะครับณราคานี้คือ ห้า เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะต้องเห็นการ rebound กลับมา ถามว่าจะ rebound ไปได้ถึงตรงไหนนะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห มีหลายระดับเลยอะสิบสี่ บาท สิบห้าบาทห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเป็น gap ที่เปิดไว้เนี่ย ให้ดูไปทีละระดับแล้วกัน แต่ว่าถ้าเอาถ้าเอา ceiling วันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ สิบสองจุดสอง เนี่ยคูณไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะได้ที่ สิบสี่ บาท ดังนั้นวันนี้ ceiling อยู่ที่ สิบสี่ บาท ก็คือแนวต้านแรกพอดีนะครับ high ของ สอง วันที่แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่า <laughs> ไม่รู้เปิดมาแล้วจะแบบ ceiling เลยไหม ถ้าเกิดว่า ceiling เลยพรุ่งนี้อาจจะมีโอกาสลุ้นไปต่อก็ได้นะ แล้วก็เกณฑ์ ceiling floor สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะชั่วคราวจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะกลับมาเป็นปกติ ถ้าเกิดว่าตลาดไม่ได้ไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นก็แนะนำเก็งกำไร AMATA แล้วกันวันนี้นะครับ เพราะว่าราคาหุ้นร่วงแรงเกินไปนะครับ